สวัสดีนะครับ มาดูการปลูกพืชให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ ผมปลูกโดยใช้ระบบ น้ำหยดนะครับ เป็นเทปน้ำหยด นี่นะผมปลูกข้าวโพด แล้วก็ ผมแซมด้วยถั่วลิสงนี่นะครับ ต้นถั่วลิสง เพราะว่าผมเคยปลูกไปก่อนหน้าแล้วครั้งหนึ่ง ได้ผลผลิตดีก็เลยอยากมาแนะนำนะครับ เพราะว่า เราปลูกข้าวโพดนี้ ปนกับพืชชนิดอื่น เช่นถั่วลิสงนี้ เขาไม่รบกวนกันมากนะครับ เขาเกื้อกูลกันและอีกอย่างถั่วลิสงพอก็โตหน่อย เขาจะคลุมหน้าดินนะครับ คลุมหน้าดิน ถ้าคลุมหน้าดินก็เหมือนว่า คลุมวัชพืช ทำให้วัชพืช พวกหญ้าเล็กๆอย่างนี้นะครับ หญ้าเล็กๆเขาก็ ไม่ได้รับแสงการเจริญเติบโตก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น ผมถึงปลูก2อย่างในแปลงเดียวกันนะครับ เช่นข้าวโพด อายุการเก็บเกี่ยวก็2 เดือน 5 วันหรือ2 เดือน 10 วันนะครับ นี้ผมปลูกข้าวโพดพันธุ์สวีทไวโอเลต ฝักโตนะครับ แล้วก็ ข้าวโพด กำหนดเก็บก่อน หลังจากเก็บข้าวโพดแล้ว ถั่วลิสงอายุประมาณสัก3 เดือนกว่าถึง4 เดือนนะครับ มันจะไม่รบกวนกันเพราะว่าดีกว่าปลูกข้าวโพดเดียวๆถ้าปลูกข้าวโพดเดียวๆ หลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวโพดหมด ก็มันก็โล่งเปล่า ที่นี้ก็โล่งว่างเปล่า ทำให้วัชพืชงอก ถ้าปลูกลักษณะนี้อย่างที่ผมทำนี้ ได้ประโยชน์2อย่างนะครับ ได้ประโยชน์2อย่าง ได้ประโยชน์2อย่างนะครับ ได้ทั้งข้าวโพดได้ทั้งถั่วลิสง น้ำหรือปุ๋ย อย่างปุ๋ยน้ำผมปล่อยให้มาตามท่อนะครับ ยกเว้นปุ๋ยเม็ด เราจะหยอดที่โคน น้ำหรือปุ๋ยส่วนเกิน ก็ได้ทั้งสองอย่างกินข้าวโพดเขากินปุ๋ย แล้วถั่วลิสง ก็ได้รับผลประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นพืชสองอย่างนี้เขาเกื้อกูลกัน ผมทดลองทำครั้งแรกได้ผล ก็เลยว่ามาขยายเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็ จะขยายอย่างนี้ตลอดครับ นี่ข้าวโพดแปลงนี้ เพิ่งลงนะครับ แล้วก็ เพิ่งเริ่มงอก แต่ข้าวโพดเขาจะงอกไวกว่าถั่วลิสง นี่ครับถั่วลิสงเล็กๆผมปลูกตัวถั่วลิสง ทั้ง ฝั่งนี้แล้วก็ด้านนี้ ข้าวโพดไว้ร่องกลางนะครับ คือถ้าเราปลูกข้าวโพดเดียวๆน้ำส่วนเกิน ที่เขาไหลทิ้ง ก็จะทำให้วัชพืช พวกหญ้าเล็กๆเช่นอย่างนี้นะครับพวกหญ้าเล็กๆที่จะงอกมาแย่งอาหาร แย่งน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกอย่างอื่นแซม เช่นผมปลูก บางครั้งก็ มันแก้วนะครับข้างๆซ้ายขวาเนี่ยมันแก้วตรงกลางข้าวโพด แต่ส่วนนี้ ครึ่งหนึ่ง ผมปลูกปนกับถั่วลิสง อีกฝั่งนู้น นะครับฝั่งนู้น ผมปลูกมันแก้วแต่มันแก้วจะงอกช้าหน่อยนะครับ ดีครับ ทำมาแล้วได้ผลก็เลยอยากแนะนำต่อนะครับ เผื่อเกษตรกรท่านใดที่สนใจ เพราะว่าเราไม่ปลูกพืชอย่างเดียว เผื่อว่ามีปัญหาเรื่องตลาด ผมก็เลยแนะนำว่าควรจะปลูกพืช2อย่างหรือ3อย่าง ในร่องเดียวกัน ซึ่งว่าต้องรู้ว่าพืชแต่ละอย่างนี้อายุการเก็บเกี่ยวต่างกันนะครับ เก็บอย่างหนึ่งหมด ก็รอเก็บพืชอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งให้ผลผลิต ช้ากว่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ